สวัสดีครับ ผมเอลบาโอนทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เช้าวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเจเดียนายโอเซราะกราวบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็ผ่านไปผ่านมาครับมาที่บ้านประสาทเบงนะครับ วันนี้จะพาแมวบนมากิน กาแฟนะครับผมหรือน้ำกาแฟสดอะไรต่างๆนะครับในบ้านนี้นะครับผมซึ่งสถานที่ในบ้านนี้อลังการมากครับ เราดูอาจจะเหมือนเป็นบ้านธรรมดานะครับแมวบนนี่ นะเราดูอาจจะแตกต่างจากร้านนะวิชั่นคาเฟ่หรือร้าน จอมพลเนี่ยจะเป็นร้าน ที่เราเห็นก็แบบหรูหราเนาะแต่อันนี้เป็นบ้านครับดูครับ นี่บ้านนะครับผมแต่ผมจะพาไปดูด้านในครับตกแต่งแบบ สุดยอดมากเมื่อวันเดียวให้ดูตรงนี้ครับมุมนี้ครับ นี่เรามองยังไงก็เป็นบ้านนะครับ มันไม่ใช่ร้านกาแฟนะดู แต่เข้ามาข้างในครับนี่ฮะ เริ่มที่จะเป็นรูปร่างและเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยครับป้าย นี่ครับผมจะพาแมวบอบโอนมากินกาแฟครับ นี่ ก็มาตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ผมนี่ พามาดูเลยพามารีวิวร้านครับนี่ ครับตกแต่งด้วย หลอดไฟที่เป็นเหมือนซุ้มดักจับปลานะครับ ผมนี่ ก็จะมีดอกไม้ด่างครับ มากมายหลายพัน นะครับ ผมโอ้ยอมรับว่าตกแต่งได้ดีมากแมวโปนี่บรรยากาศดีมากครับนี่ มีที่นั่งไม้ด้วยครับ ผมนี่ผมชอบมากเลย นี่ครับ ผม อยู่ที่บ้านประสาทเบงนะครับ ผม ใครที่อยากจะมาดู อยากจะมากินมาได้ครับ นี่ครับผมบรรยากาศร้านสดชื่นมากวันนี้อัปเดตอาจจะดูครึ้มๆนะที่จริงนี่สดชื่นสดใสมากเลยครับเพราะว่า บรรยากาศนะครับ ผมวันนี้ดีมากๆไม่แดดไม่ร้อนมากครับผม มีการจัดตกแต่งดอกไม้ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในกันเลยครับ ก่อนจะดูด้านในครับชมต้นไม้ก่อนแมวโบนี่ ต้นไม้หลายอย่างครับมาเซลฟี่ได้เช็คอินได้ที่นี่นะครับผม เอาละครับผมหลังจากเราดูจากภายนอกแล้วเดี๋ยวเราจะเดินมาดูภายในกันบ้างครับ เปิดประตูเข้ามาครับผมนี่เป็นห้องที่แบบว่าคลาสสิกมากครับผมมีรูปภาพสวยงามนะครับผมมีแอร์เย็นๆมีทั้งพัดลมมีไฟแบบสลัวๆนะครับเหมาะสำหรับหนุ่มสาวนะครับที่จะมา อุดหนุนที่ร้านนะครับผมมีไฟแบบกำลังแบบ ฮิตกันเลยนะครับผมนี่มีที่นั่งสบายจะมาเป็นคู่เป็นครอบครัวมากันได้ครับอันนี้เป็นห้องโถงนะครับผมเป็นห้องโล่งๆนะครับก็ใครที่อยากจะมานั่งนะครับผมแบบเล่น Wi-Fi นะครับผมมี Wi-Fi ให้เล่นนะครับมีที่นั่งมีตุ๊กตาให้จับให้กอดให้ถ่ายรูปเซลฟี่กันได้ นะครับผมในส่วนตรงนี้ก็นี่ครับผมทางด้านจุดสั่งของนะครับผมมีใครที่สั่งมาสั่งของก็ต้องมีการ กดเจลล้างมือล้างไม้ล้างมือมีเค้กนะครับมีขนมนมเนยให้กินด้วยนะครับมีผ้าไหมนี่มีผ้าไหมนะครับมีผ้าสปวดนะครับภาษาเขมร <laughs> เนาะนะครับผมมีผ้าไหมมีอะไรให้ดูหลายอย่างกันเลยนะครับมีจุดถ่ายรูปนะครับจุดเช็คอินนะครับผมจะมาแบบ นี่นะครับผมนั่งเดียวนั่งคู่ก็มีสถานที่รองรับเลยนะครับผมมากันได้ครับ มาครับแมวโอนตอนนี้เราสั่งเครื่องดื่มไปที่เรียบร้อยครับนี่ สมัยคอฟฟี่ครับผม ตอนนี้เรามีอะไรกินเยอะเลยตอนนี้ โอ้โห มีแอร์เย็นๆให้นางกินแมวโอนมาเด้อแต่ทานายโอนมันเฮาตินี่ ใส่มะพร้าว เดี๋ยวเรามาผ่ากันเลยดีกว่า เครื่องดื่มเย็นๆ อร่อยมาก เค้กหน้าฝอยทอง เอาล่ะ ยังไงก็ ฝากร้าน ด้วยนะครับผมเป็นอีกร้านหนึ่งที่ ออกแบบดีนะครับผมสำหรับผมนะ ออกแบบดีแล้วก็ ใช้บ้านตัวเองให้เกิดประโยชน์นะครับซึ่ง ด้านล่างนี่กำลังทำเป็นร้าน นะครับสวยครับต้องมาเองนะครับผมอากาศเย็นมีแอร์เย็นฉ่ำมี Wi-Fi ให้เล่น นะครับผมใครที่อยู่อำเภอปราสาทกาบเชิงครับมากันได้ครับที่บ้านประสาทเบงนะครับผม อร่อยนะครับผมก็ไม่พูดเยอะนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกินต่อแล้วกันก็คลิปเดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายแล้วกันเด้อนะครับไว้ เจอกันตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายอร่อยจริงไม่พูดเยอะครับ